ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาพี่น้องครับบานนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ คลิปพิเศษ ว่างหันถ้าแม่เราว่าลืมนะครับ ตื่นเต้นเราว่า นะครับ อันนี้ผมกับบ่ใส่ไม้เลยเด้อพี่น้องเด้อพอดีไม้แบตเมดนะครับ มันใส่ได้อันเดียวครับ เอาเป็นว่าบ่ต้องใส่ไม้นะครับ เอาแบบธรรมชาติเลยพี่น้องเฮาเนี่ย แม่ลูกผู้ใดครับไอ้นี่
ลูกพ่อ
ลูกชายทองสุขนะครับเนาะ จักเดือนเหรอครับเนี่ย
13 เดือน
1 ปี 1 เดือนเนาะ13 เดือนนะครับ ตอนนี้แม่ได้วัดว่าเพิ่นสูงหลายปานใด
35 135
135เด้อพี่น้องเด้อนะครับร้อยดีขนาดเลยนะครับ โอ้ยแข้งขาพี่น้องเฮา เบิ่ง ลูกไส้ของทองสุขนะครับ เบิ่ง หนังแม่เนาะ
แม่น
แม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับนี่โอ้ผมอยากใบ
แม่สูง148 49
ทายว่าเป็นอันทายดีดอก ผมมันมิแต่สิรูใส่ข้วยเอาโลดจักเป็นแนวไหนดอก <laughs> โอ้เบิ่งเล็บพี่น้องเฮาเบิ่งเล็บเบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับ เอาผู้ไทยกับว่นพ่อผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับจักว่าเป็นจังไดดอกเป็นที่อยากใบเข้าขั้วยอยู่บ่เศร้าที่เป็นได้ <laughs> โอ้เขาไม่อุบาทอุปโลดีพี่น้องเฮาพูดนะ ป๊าด1 ปี 1 เดือน ลูกชายเจ้า ทองสุขนะครับเนาะ กับความสูงเพิ่น135แม่จูงมาทางพี่ให้เบิ่งไทยมันนะครับ จูงมาเลยครับเบิ่งไทยยางเพิ่นนะ เบิ่งขาเบิ่งแข้ง นั่นเปลี่ยนไดขา พุ่นน่ะ โธ่ ป๊าดหนังคอไหมพี่น้องเฮา นี่นะครับ ลูกไส้เจ้าทองสุข แม่เพิ่น140ยังก็แม่
49
49พี่น้องครับ เบิ่ง อุ้ย ควายปีเดียวได้อพี่น้องตีปีเดียวครับ1 ปี 1 เดือนนะครับ เบิ่งข้างเพิ่น
ใบหูใหญ่
ใบหูใหญ่นะครับ เงาเขาใหญ่นะครับ ทางเขาเปิดดีจากดี แข้งขาเรียบเรียบบ่มีหมองฟิวพี่น้องเฮา หนังหลาย อันควายนี่เพึ่งสนเข้าติแม่คือบ่ใส่สายทองคอมัน
อยากเอาธรรมศาสตร์ศาสตร์เลย
ปาดโถ
แตงปรุงแตงอยู่
โอ้ ห่วยตัวนี้ก็สิได้เว้ากันหลังไมค์แล้วบาดนี่ โอ้โพดโพ พ่อใหญ่สิเข้ามาง่ายบ่นี่ พ่อใหญ่เราสิเข้ามาง่ายบ่
ไปทับหัวทับควายอยู่เดี๋ยวก็นั่งก็มาดอก
โอ้ ปาดพี่น้องเฮา เดี๋ยวเราก็มาพี่น้องเฮาแต่ว่าผมติถามผมถานี่จนคำหมดเลยนี่เราบันมากเสียอยู่นี่ <laughs> เออพี่น้องครับ บ่ให้เบิ่งหลายดอกให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะเนี่ยเราเบิ่งตัวจริงเอาเด้อนะครับ นี่ ลูกชายเจ้าทองสุข1 ปี 1 เดือน ความสูง135พี่น้องเฮาเบิ่งหน้าตาทางเขาพี่น้องครับ บ่ต้องห่วงนะครับ อุ้ย บ่อยากพากบ่อยากพากเบอร์โทรนะแม่เบอร์โทรอีกนะแม่จักรอบนะ
099
099
469
469 0638นะครับแม่ปูคนรักเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ โอ้ไปแม่ไปเมียน บ่เบาหลายแล้ว ถ้าเบากับพ่อใหญ่ดอก